สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ Cadillac F1 Team ซึ่งมาดูกันครับว่าเราจะพา Cadillac ขึ้นเป็นหัวแถวได้หรือเปล่า ซีรีส์นี้ก็มาแบบว่าขั้นกลางระหว่างซีรีส์วิลเลียมก็สำหรับวิลเลียมยังทำอยู่นะครับ แต่พักซีซั่นแป๊บหนึ่ง ขอแวะมา Cadillac Team สักหน่อยก็ไปครับเราตอนนี้เรามีเรามีเวลา เจ็ดสิบสอง วันในการดีไซน์รถ ซึ่งทีมงานผมก็ประมาณนี้ครับ car หนึ่งเราเป็นวัตเทอรี่โบตัสแล้วก็มิกชูมักเชอร์ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ส่วน Race Engineer เป็นซาเวียมาโกสปาโดสแล้วก็ฮิวส์เบิร์ด <laughs> ส่วน Affiliate เราผมมองไว้ที่คนนี้นะ น้องเติ้ลน้องเติ้ลสำหรับคนไทย น้องเติ้ลอยู่ไหนเอ่ย น้องเติ้ลทัศนพล นี่ อายุ สิบเก้า ปี ทัศนพล อินทภูวศักดิ์โอเคไป เราจ้างเขาสัก สาม ปีไปซีซั่นนี้แหละ เงินล้านหนึ่งเยอะไป <laughs> เราให้ประมาณห้าแสนห้าห้าหมื่นนะ ไป New Driver Hire ทัศนพล อินทภูวศักดิ์โอเค แล้วก็มีเด็กปั้นแล้ว ส่วน staff เราเป็นแดนฟาโลฟแล้วก็เอลิโกบาโบ แล้วก็ส่วนอ่าอันนี้เขาเรียกอะไร Sport Directing Director เออ เป็นโจนาธานเวลเล่เวทเล่เออ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับ staff ผม ยังไงเราก็ไปไปดีไซน์รถกันดีกว่า เพราะว่าอันดับเราสุดท้ายเลย ทีมน้องใหม่ อันดับแรกเหมือนเดิมครับ เรา Underfloor ก่อนเลย สุดเลยสุดเลย โอเค สักสามคน normal ธรรมดาเนี่ยแหละ เฮ้ย ผมลืม facility เออ ยังไม่ได้สร้างเลย ไป สร้างให้หมด ทีมองทีมหับก็สร้างให้หมด Race Simulator ก็สร้างให้หมด ไปเราไปสร้างต่อ ก็ Chassis เหมือนเดิม เราไม่ต้องห่วงว่าเครื่องจะร้อนเกิน เดี๋ยวเราสร้าง sidepod โอเค Underfloor เราเรียบร้อยแล้ว เราสร้างไว้สัก สองอันก่อน หรืออันหนึ่งดี สองอันแหละ โอเค chassis ก็เรียบร้อยแล้ว สร้างไว้สักสองอัน ว่ากว่าจะแข่งมันก็สิบสี่วันอะ ก็จะเสร็จทันแหละ แล้วก็ดีไซน์ ต่อไปเรา ใส่ pod ใส่ pod ไปเลย เครื่องจะได้ไม่ร้อนมาก แล้วอีกอันนึงเราเอาเป็น เอ่อ อะไรดี front wing front wing แล้วกัน ไปต่อครับ โอเค underfloor เรียบร้อยแล้ว ไปใส่กันดีกว่า ก็ไม่ขยับเท่าไหร่ <laughs> ไม่เป็นไร เรารออีก รอเวอร์ชันถัดไป แชสซีก็เรียบร้อยแล้ว ขยับปะ ก็ high speed ขึ้นมานิดนึง ส่วนอันอื่นก็ยัง ไม่เท่าไหร่ ไปกันต่อ ใส่ pod ก็เรียบร้อยแล้ว ไป สองอันเผื่อไว้ ไม่ทันแข่ง เราต้อง rush rush ก็ไม่ทัน ไม่ <laughs> เป็นไร ไป ช่างมัน โอเค front wing เราเสร็จพอดี ทันสนามแรก ก็สนามแรกออสเตรเลีย ก็คือพรุ่งนี้ แล้วก็ side pod โอเค ใส่เลย โอเค performance ลดขึ้นมาดีนิดนึง ไปเราไป สนามแรกกันดีกว่าปะ Let's go
Sets, every one of them eagerly awaiting the fifty-eight laps of today's race.
มาครับมากันที่เมลเบิร์นออสเตรเลีย สนาม แรกของ
Albert Park often seems to set teammate against teammate.
Cadillac F1 Team จะเป็นยังไง
Hill and Villeneuve dueling for
ไปดูครับ
Brace yourselves for the Australian Grand Prix.
เอาครับ ไฟเริ่มขึ้นแล้ว
And it's lights out
แล้วออกตัวไปแล้ว ครับ
and away we go.
qualify เรา ไม่ดีเลย ดีแค่มิกชูมัคเชอร์ อยู่อันดับ สิบเอ็ด ตอนนี้ส่วนโบตัส อันดับสุดท้ายเลยมั้ง เราไปลุ้นมิกดีกว่า มิกยังมีลุ้นกว่า
Copy.
อยู่อันดับสิบครับตอนนี้ ตามหลังเลียมลอสัน ก็แลนสโต แล้วแซงแลนสโตขึ้นมาอันดับเก้าครับ แซงมาได้ก็ฉีกเลย
P nine at the moment.
แล้วจี้ท้าย เลียมลอสันครับตอนนี้ ถือว่ามีลุ้นแต้มสำหรับสนามแรกของ Cadillac F1 Team แล้วยังไงจะแซงหรือเปล่า ยัง
The race is on.
ยังอยู่อันดับเก้าครับ ส่วนโบตัสอยู่อันดับยี่สิบครับ
And good job.
แซงนิโก้ฮุนเกนเบิร์ก
And D R S enabled.
ตามหลังอัลบอนอยู่ตอนนี้
Next car in front is Albon.
ทางร้อนเกิน
And next car behind will be Hülkenberg.
ชูมัคเชอร์พยายามจะแซง
And try to cool down the tires as much as possible.
เลียมลอ สันนะตอนเนี้ย ยังจี้ท้ายอยู่ แล้ว ดี อาร์ เอส ครับ ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงเลย โดนเขาฉีกไปเลย อ่าแต่แมจี้ตอนโค้งนี้โค้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> จี้ขึ้นมาครับ จะแซงได้หรือเปล่า ดี อาร์ เอส โซนข้างหน้า
So stay disciplined.
Continue like this.
ไม่ได้ไม่ถึงครับ ออนบอร์ดไปกับมิกชูมัคเชอร์ครับ
No D R S, no D R S.
ยังอยู่อันดับเก้าครับ ส่วนโบตัสอยู่อันดับยี่สิบเหมือนเดิม
Full push.
ตอนนี้เราอยู่อันดับสิบกับสิบเอ็ดครับ โบตัสอยู่อันดับสิบเอ็ดส่วนมิก มิก ชูมัคเชอร์อยู่อันดับสิบ มีลุ้นแต้มครับหนึ่งแต้มก็เพียงเพียงพอสำหรับสนามแรกสำหรับทีมใหม่นะ ถือว่ามีลุ้น แล้ว ดี อาร์ เอส จะแซงคีมี่อันโตนาลีครับ จะได้หรือเปล่า เหลือรอบสุดท้ายครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้ว
No lift off needed. You are doing a good job.
แล้วจี้คิมี่มายังไง ดี อาร์ เอส แซงหรือเปล่า แซงเรียบร้อยครับ ขึ้นมาอันดับเก้าครับ มิกชูมัคเชอร์
And you are doing a good job. Keep working like this.
ส่วนโบตัสแซงเปียร์แคลลี่ขึ้นมาอันดับสิบเอ็ดโอ้โห สนามแรกถือว่าเราดีนะเนี่ย ขับดีเลยนะเนี่ย
Just chip away at his times. Elbows out.
เราจะ โดนหรือเปล่าเนี่ย
Try to stay in front.
โค้งสุดท้ายยัง ยังอยู่ครับ ไม่ใช่โค้งสุดท้ายดิ นี่โค้งสุดท้ายของจริง นี่มาแล้วโค้งสุดท้าย แล้วยัง ไง
Gap one point eight.
ทางตรง
So stay disciplined.
ยังไง โดน ดี อาร์ เอส มาเนี่ย อ้าว ยังไม่รอบสุดท้ายอีกเหรอ <laughs> เอาตายแล้วแบบนี้ยัง โอ้โห ไอ เราก็นึกว่ารอบสุดท้ายจริงๆ
Back off.
จบเลยแบบนี้ โอ้โห <laughs> อุตส่าห์ตื่นเต้น นึกว่ารอบสุดท้ายแล้ว ที่จริงไม่ใช่ นี่รอบ สุดท้ายของจริง
Just gonna be patient here. So gap six point one.
รอบสุดท้ายของจริงเลยเนี่ย โอ้โห ยางไม่ถึง กลัวยางแตกอะดิตอนนี้ แล้วจะแซงยังไง โอ้โห ยางไม่ไหวแล้ว โอ้โห โดนฉีกเลย ยางไม่ไหวแล้ว โบตาสก็ไม่ไหว เอาหืม <laughs> กี่คันวะน่ะ <laughs> สู้เขา
Need you to push.
ได้ยังไงมิก โบตาส โอ้โห โดนมาสามคันข้างหลัง
Catch and pass. Okay, check a flag.
เรียบร้อยครับ สิบ สิบเอ็ด สำหรับทีม Cadillac ทีม
And check it flag.
F1 ทีม ไม่ใช่เลย พูดผิดพูดถูกแล้วตอนเนี้ย จบอันดับ สิบ กับอันดับ สิบเอ็ด ครับ ถือว่ามีแต้มหนึ่งแต้ม ดีเลย สุดยอดสำหรับสนามแรก ก็ผู้ชนะสนามแรกเป็นลูอิส ฮามิลตัน แล้วก็แม็กซ์ เวอร์สตัปเปน ชาร์ลแคร์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเรา สิบ สิบเอ็ด ถือว่าเดบิวต์ได้ดีมาก สำหรับทีมน้องใหม่อย่าง Cadillac F1 Team มากันต่อ ที่สนามที่สองครับ
fifty-six laps of the Shanghai International Circuit await our drivers
Chinese Grand Prix ที่ ฉางไฮ้
here in China.
Shanghai has seen its fair share of clashes over.
It's almost time for the Chinese Grand Prix.
ครับ ไฟเริ่มขึ้นแล้ว ถือว่าเรา qualify ได้ดีนะสนามนี้ สิบสอง
It's lights out
กับสิบสาม
and away we go.
เราออกตัวไปแล้วครับ
You know what to do.
โบตัสตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ครับ เบียดกับคาร์ลอสไซยังไง อันดับเดิมครับ สิบสอง สิบสาม ครับ ตอนนี้สำหรับ Cadillac F1 Team ไม่ใช่ เขาผิดอัน เออ
Stay online.
ไป
Keep it tidy.
แรลลี่ดี แรลลี่ defense ละ เราไม่ดีฟง defense อะไรทั้งนั้นอะเราจะพุ่งทะยานอย่างเดียว แล้วแซงคาร์ลอสไซขึ้นมาอันดับ สิบเอ็ด ครับ สำหรับวัตเทอรี่โบตัส มิกชูมัคเชอร์ก็ยังอยู่อันดับ สิบสาม เหมือนเดิมครับ ตามหลังคาร์ลอสไซ ส่วนโบตัสก็ตามหลังอัลบอนครับ แต่รถอัลบอนเหมือนจะมีปัญหา ยังไงแซงได้หรือเปล่า แล้วแซงอัลบอนขึ้นไปครับ โบตัสตอนนี้อยู่ อันดับ สิบครับ
And D R S enabled. Yeah, P ten. Gasly in front. And we think it will be soon.
Yes, copy.
โอเค ได้ เวลาเข้าพิท
Close up this gap steadily.
ไม่ใช่ดิ วิน เอ่อ pit window open แล้ว เดี๋ยวเราให้มิกซ์เข้าก่อนแล้วกัน เราขึ้นมาอันดับห้าอันดับแปดเลยนะ โอเค ให้มิกซ์เข้าก่อน ใช้ hard ตามแผน
We need to box.
ส่วนโบตัส โบ ตัส
Copy the box.
อยู่อันดับห้า ซึ่งแม็กซ์เขา เพิ่งเปลี่ยน
Energy is good to keep on pushing.
เข้าไปเปลี่ยนยางแล้วก็
Copy.
เราอีกสักรอบสองรอบ ค่อยเปลี่ยน
D R S.
Copy.
โอเค โบตัสได้เวลาแล้ว มีเดียม ไป เราอยู่อันดับหก
Box, box.
ไม่รู้เข้าพิทไปจะ ตกไปถึงไหน
Copy, box.
ส่วนมิกอยู่อันดับสิบสองครับ ออกจากพิทมา ถือว่าดีนะ ไม่ตกไปเยอะมาก ถือว่าดีเลย
So let's manage the tyres.
Copy.
ก็หลังจากเข้าพิทรอบสุดท้ายกันทั้งคู่ก็ตอนนี้อยู่อันดับเก้ากับอันดับสิบครับ โบตัสอยู่อันดับเก้า ส่วนมิกชูมัคเชอร์อยู่อันดับสิบ ก็ผ่านมาสี่ สี่สิบห้ารอบแล้วครับ ถือว่าถ้ามีแต้มกันทั้งคู่นี่คือดีมากเลยนะสนามสองเนี่ย ถือว่าแบบโอ้โหใช้ได้เลยอะ มีลุ้นเป็นหัวแถวแล้ว <laughs> แล้วรอบสุดท้ายครับ เรายังอยู่เก้าสิบ ไม่ใช่เก้าสิบ อันดับเก้ากับอันดับสิบ เออ เหมือนเดิม ยังไงเราก็มีแต้มแล้วครับ สามแต้มวันนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ
Doing a good job on tyres.
สามหรือสี่แต้มไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปสรุปตอนท้าย
Understood.
ชิวๆเลยครับตอนนี้ แล้วเรียบร้อยครับ วอเตอรี่โบตัส เข้าอันดับ เก้า ครับสำหรับ Chinese Grand Prix
And checkered flag.
ส่วน มิกชูมาเชอร์เข้าอันดับ สิบ ครับ เรามีแต้มกันทั้ง คู่วันนี้โอ้โห
Pull the tyres a little bit.
สุดยอดจริงๆ สำหรับ Cadillac F1 Team
Let's check a flag.
ก็จบไปครับสำหรับ Chinese Grand Prix อันดับหนึ่งเป็น จอร์จ รัสเซล ตามด้วย แม็กซ์ เวอร์ตาเพน แล้วก็ ออสการ์ เพียสที่ ส่วนเราครับ เก้า กับ สิบ ครับ มี สาม แต้มครับสำหรับสนามที่สอง ถือว่าดีเลย เก็บแต้มได้เรื่อยๆ มากันต่อที่สนาม ที่ สาม ครับ
Won't be long before we get underway here in Japan
ซูซูกะ เจแปน
with fifty-three figure of eight.
Japanese Grand Prix
Get ready. It's the Japanese Grand Prix.
เอาครับ ไปเริ่มขึ้นแล้ว เรา qualify ได้ดีมาก อันดับ เก้า อันดับ สิบ ลิ้นเป็นไร
And it's lights out
<laughs> เรา ออกตัวไปแล้วครับ
and away we go.
เราถือว่า qualify ได้ดีมาก
Copy.
แล้วเบียดแซงคิมี่ขึ้นมาอันดับแปดครับ สำหรับโบตัส ยังเบียดกันอยู่ครับ ตอนนี้โบตัสตามหลังลุยส์ ฮามิลตันอยู่ครับ แล้วมิกซ์ มิกยังไง พยายามจะแซง คิมี่ แล้วแซงขึ้นมาครับ แซงขึ้นมาได้ครับสำหรับมิกชูมัคเชอร์ โบตัสก็ตามจี้ลุยส์เหมือนเดิมครับ
Good job. So that has us P nine.
แล้วจะแซงครับ แซงหรือเปล่า เรียบร้อยครับ แซงขึ้นมาอันดับเจ็ดครับ เตลีโบตัส เบียดกันอยู่ ยังไง แล้วแซง แล้วมิก มิก
D R S enabled.
โอ้โหลิ้นพันเลยนะ <laughs> มิก
P
ชูมัค เชอร์ก็ตามมาครับ
nine at the moment. Gap point four.
อันดับเจ็ดกับอันดับเก้าครับ ตอนนี้สำหรับ Cadillac F1 Team
Saturate the management.
And you are doing a good job on tires.
แล้วฉีกหนี
Keep it like this.
ลุยส์ ออกมาครับ
Copy.
จี้เลียมลอสันขึ้นมาแล้ว สำหรับโบตัส ส่วนมิกซ์ ยัง ตามลุยส์ห่างๆครับ หนึ่งวิ ส่วนโบตัส ดี อาร์ เอส ยังไง แซงได้หรือเปล่า โอ้โห ยังไง แล้วแซงชาวเลแคร์ ยังไม่ได้ นิดเดียว น่าเสียดายครับ ลุ้นใหม่ลุ้นใหม่
And you're doing a good job on tires. Keep working like this.
แต่ลุยส์จี้มาแล้ว
And we need to look after these tires.
Yeah, we can give it a couple of laps.
แล้วมิก โดนอะไรครับน่าจะเบียดกับคิมี่หรือเปล่า Underfloor มีปัญหาตอนนี้ แล้วก็ pit window open แล้วตอนนี้ เราจะเข้า ให้ใครเข้าก่อนเนี่ย
Okay, you've been doing a good job.
ให้มิกแล้วกันนะ ให้มิกเข้าก่อนแล้วกัน
We'll go a chance.
รอบนี้เลยแล้วกัน ส่วนโบตัสอีกสัก รอบสองรอบ
Pitting at the end of this lap.
ถ้าไหวนะ
Copy box.
ก็หลังจากเข้าพิทเปลี่ยนยางกันทั้งคู่ตอนนี้เราอยู่อันดับเก้ากับอันดับสิบครับโบตัสอันดับเก้าส่วนมิกอยู่อันดับสิบเอ็ด ตามหลังเลียมรอสันอยู่ เรามีลุ้นแต้มเหมือนเดิมนะสนามนี้ อยู่ที่ว่าจะได้กี่แต้มแค่นั้น เก้าสิบเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจะอันดับเก้าหรืออันดับสิบ มาลุ้นกันครับ โอเค เราได้เวลาเปลี่ยนยางแล้ว เปลี่ยนยางรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้มิก โดนอัลบอนจี้มาแล้ว ยังไง เปลี่ยนเลย
That will be P ten. Bottas in front.
ใช้อะไรดี มีเดียมแล้วกันนะ โบตัสอีก ได้ไหมเนี่ยไหวปะเนี่ย อ่าเปลี่ยนเลยโบตัส ไป ยังไงก็ห่างกันกี่วิอะ ห่างกันเยอะอยู่อะ
Box.
สิบสามวิ
Understood, box now.
จะได้อยู่อะ
Box.
Copy.
ก็ตอนนี้ครับหลังจากเปลี่ยนยางรอบสุดท้ายกันทั้งคู่ก็ อยู่อันดับเก้าอันดับสิบครับ
Tire phase update when you can.
เหมือนเดิมเลย ตั้งแต่
Tires starting to drop.
ออกสตาร์ทมา อาจจะเก็บแต้มได้ทั้งคู่ครับวันนี้ ถือว่าขับดีครับ รักษาตำแหน่งตัวเองได้ ผ่านมาสี่สิบเจ็ดรอบแล้ว อีกประมาณหกรอบได้ ก็จะจบเลสนี้ เราก็จะได้แต้มเพิ่ม ทีละสามแต้ม สามแต้มเพิ่มสามแต้ม ถ้าถ้าจบอันดับเก้าอันดับสิบ แล้วรอบสุดท้ายครับ ยังอันดับเก้ากับอันดับสิบเหมือนเดิมครับ ก็น่าจะจบแบบนี้แล้วแหละ ถ้ามิกไม่โดน นิโก้ฮูเคนเบิร์กแซงนะ แต่ก็นำห่างๆเลยอะ
And we need to push for these laps. You're doing a good job.
แต่ข้างหลังเราโดน แลนโดน็อกรอบแล้วนะ ถ้าแลนโด เข้าเส้นชัยก็เราก็จบอันดับสิบ ถ้าเขาแซงเราได้นะ
Let's push.
โบตัสก็ชิวๆแล้วครับ อันดับเก้า ตามหลังเลียมลอสัน ส่วนมิกก็นำห่างแล้วแหละ น่าจะจบอันดับเก้าอันดับสิบกัน
And last lap.
Copy.
We need to save tires in high speed.
Copy. Schumacher's getting blues.
และเรียบร้อยครับ
Lando Norris wins it. He's first over the line.
มิกจบอันดับสิบไปครับ เพราะว่าโดนแลนโดแซง
Check a flag.
โค้งสุดท้าย ส่วนโบตัสก็ชิวๆเลย จบอันดับเก้าแน่นอนละสำหรับวัตเตอรี่โบตัส
And with the race wrapped up.
ก็ผู้ชนะ สนามนี้เป็น Lando Norris ตามด้วย Oscar Piastri แล้วก็ Max Verstappen ส่วนเราอันดับ เก้า อันดับ สิบ มีเพิ่มบวกเพิ่มเป็น สาม แต้ม ก็ตอนนี้ครับเรามี แปด แต้มนะอยู่อันดับ ห้า สนามต่อไปที่บาเลน แล้ว รถเราก็เริ่มแล้ว อะไรเริ่มเริ่มพังแล้ว ก็ผมดีไซน์ rear wing ไว้เวอร์ชันสอง อีก สาม วัน ไม่ใช่อีก สิบหก วัน ก็จะเสร็จแล้ว ก็ไม่ทันไม่น่าทันสนามต่อไป ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Suzuka Japan ของ Cadillac F1 Team สนามต่อไปที่บาเลนยังไงก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมกัน ก็ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันครับ เจอกันครับ